ครับสวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะมาซ่อม Garmin 235 กันสักเครื่องนะครับ เครื่องนี้ก็ลูกค้าแจ้งว่าแบตจะหมดไวมากนะครับ ก็เดี๋ยวส่งเครื่องมาตรวจสอบดูก่อนนะครับ ว่าเป็นที่แบตเสื่อมหรืออะไรนะครับ เมื่อได้รับเครื่องแล้วนะครับ เราทำการเช็คแล้วนะครับ พบว่าเซ็นเซอร์ heart rate ด้านหลังไม่ทำงานนะครับ ก่อนอื่นเราก็จะเปลี่ยนเซ็นเซอร์ heart rate ก่อนนะครับ จากนั้นเราค่อยเช็คแบตเตอรี่กันนะครับ เพราะว่าเราต้องเปลี่ยนตัวที่มันเสียก่อนนะครับ โอเคนะครับ ถอดน็อตนะครับ เอาบอร์ดออกมาแล้วก็ใส่เซ็นเซอร์ heart rate ตัวใหม่กลับเข้าไปนะครับ ขันน็อตยึดบอร์ดนะครับ ต่อสายเซ็นเซอร์ heart rate นะครับ ต่อสายจอกลับเข้าไปนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะ test เครื่องทิ้งไว้ 1 คืนนะครับ ต่อสายจอนะครับ เปิดเครื่องทดสอบก่อน เซ็นเซอร์ heart rate ทำงานแล้วนะครับ ตอนนี้ไฟกระพริบด้านหลังแล้วเทียบกับ Garmin Fenix นะครับ ก็ติดกาวหน้าจอเลยนะครับ เพราะว่า test แล้ว 1 คืนแบตไม่ลดนะครับ โอเค ทดสอบ GPS ด้านนอกก่อนนะครับ GPS ก็ทำงานก็ทีนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับทำความสะอาดเซ็นเซอร์ heart rate ทำงานแบตไม่เสียนะครับ เครื่องนี้เป็นที่เซ็นเซอร์ heart rate เสียทำให้แบตเตอรี่หมดไวได้เช่นกันนะครับ อันนี้ก็สวัสดีครับ